สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดครับ พบกันกับแนวทางเลขดับบนดับล่างสายแข็ง EP2 ประจำงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2566 กันต่อครับ เริ่มที่จุดแรกครับดับหลักร้อยอินทรเทวนคร งวดที่ผ่านมา 4 กับ 5 ดับผ่าน วันนี้ให้ 3 กับ 0 ดับหลักร้อย ต่อที่แนวทางดับ 10 หน่วยบนกลุ่มรักกันพารวยนะครับ ให้ดับเฉพาะหลัก 10 หลักหน่วยบนครับคือเลข 8 มาต่อกันที่แนวทางดับล่างแอดกุ้งกันบ้างครับ ตัวเดียวนะครับดับล่าง 10 หน่วยล่างครับดับเลข 4 มาดูต่อกันที่แนวทางดับล่างนะครับ กลุ่มรักกันพารวยนะครับ ดับล่างแต้มรวม ครับ 3 ตัวเลขแต้มรวมครับมีแต้มรวม 3 4 และก็ 6 นะครับให้ดับ ส่วนคู่ดับแต้มรวม 3 ก็จะมี 0 3 3 0 1 2 2 1 4 9 9 4 5 8 8 5 6 7 7 6 แต้มรวม 4 ก็จะมีคู่ดับมี 0 4 4 0 1 3 3 1 5 9 9 5 6 8 8 6 2 2 7 7 แต้มรวม 6 คู่ดับก็จะมี 0 6 6 0 1 6 6 1 2 4 4 2 7 9 9 7 3 3 และก็ 8 8 มาดูกันที่แนวทางเลขดับหลักหน่วยล่างนะครับของแอดปุ้ยกันบ้าง งวดก่อนนี้ให้ 2 ดับหลักหน่วยล่างผ่าน วันนี้ดับหลักหน่วยล่างสูตรนี้นะครับแอดปุ้ยให้ดับเลข 0 มาดูสูตรดับหลักหน่วยล่างอีกสูตรของแอดปุ้ยนะครับ สูตรนี้งวดก่อนนี้ให้ 4 ดับผ่าน วันนี้ดับหลักหน่วยล่างสูตรนี้นะครับแอดปุ้ยให้ดับเลข 9 มาดูสูตรดับหลัก 10 ล่างสูตรนี้ครับของแอดปุ้ยงวดที่แล้วนี่ให้ 3 ดับผ่านนะครับวันนี้ให้ตัวเลข 9 นะครับดับหลัก 10 ล่าง มาต่อที่ดับหลัก 10 ล่างอีกสูตรนี้ของแอดปุ้ยนะครับงวดก่อนนี้ให้ 3 ดับผ่าน วันนี้สูตรนี้ให้เลข 4 นะครับดับหลัก 10 ล่าง มาดูสูตรดับหลัก 10 ล่างอีกสูตรของแอดปุ้ยนะครับ งวดก่อนสูตรนี้ให้ 7 ดับหลัก 10 ล่างผ่าน วันนี้นะครับดับหลัก 10 ล่าง ให้ตัวเลข 6 นะครับดับ มาดูสูตรดับบนไทยนะครับของแอดรัชนกมีโชค งวดก่อนนี้ให้8ดับนะครับผ่านวันนี้110หน่วยบนครับ สูตรนี้ของรัชนกมีโชคให้เลข4ดับ มาดูที่แนวทางดับหลัก10บนปกแดงนะครับงวดก่อนนี้ให้0ดับหลัก10บนผ่าน วันนี้ให้ตัวเลข9นะครับดับเฉพาะหลัก10บน มาต่อกันที่ชุดนี้ครับ เลขดับ110หน่วยบนนะครับงวดที่ผ่านมานี่ให้4ดับผ่าน วันนี้ให้ตัวเลข6นะครับดับ110หน่วยบน มาดูแนวทางดับล่างนะครับกลุ่มสายทอคนล่างไว้แอดจีรพัฒน์ขอไปครับจิรารัตน์พรหมบุตรนะครับดับล่าง ให้เลข6ดับนะครับ ดูที่แนวทางแอดโชคนะครับเลขไม่น่ามา ล่างนะครับ ให้เลข6นะครับไม่น่ามาล่าง มาดูเลขดับหลักร้อยกาฟิลนะครับของแอด KEK นะครับวันนี้2ตัวเลขครับดับหลักร้อย กาฟิลให้ดับ4กับ5ตามต่อที่แนวทางดับล่างทำมือแอด KEK นะครับงวดก่อนให้0ดับผ่าน วันนี้ให้ตัวเลข4นะครับดับล่าง มาดูสูตรนี้ครับเลขดับบนนะครับงวดก่อนให้5ดับผ่านนะครับงวดนี้ ตามสูตรได้ตัวเลข5นะครับดับบนเช่นเคยนะครับดับ110หน่วยบน มาดูแนวทางเลขดับ110หน่วยบนนะครับ ของทรัพย์สวรรค์ดวงตาสวรรค์มหัศจรรย์แห่งโชคนะครับเลขดับชนเลขเด่นเลือกเลขเด่นนะครับ ตัวเลขดับ110หน่วยบน3เวอร์ชันนะครับมี0มี1และก็มี3นะครับดับ110หน่วยบนเลย มาต่อกันกับหงเหยียบเมฆนะครับดับ10หน่วยบน ของกลุ่มทรัพย์สวรรค์นะครับ เหมือนเดิมนะครับดับหลัก10ดับ9นะครับดับหลักหน่วยดับเลข1มาดูแนวทางเลขดับ10หน่วยบนนะครับ ของ ทรัพย์สวรรค์ดวงตาสวรรค์มหัศจรรย์แห่งโชคเจ้าเดิมนะครับสำหรับสูตรนี้ดับ10หน่วยบนนะครับดับเลข2มาดูพยัคฆ์ขาวร่ายมนต์ปิดสวรรค์ดับหลักหน่วยบนนะครับ ให้ตัวเลข5นะครับงวดนี้ดับหลักหน่วยบน มาดูต่อกับแนวทางดับร้อยฝังดินนะครับสูตรนี้งวดก่อนให้2ดับผ่าน วันนี้ดับร้อยฝังดินให้เลข4นะครับดับสำหรับสูตรนี้ มาดูแนวทางคู่ดับร้อยบนนะครับ งวดก่อนนี้3กับ7นะครับดับผ่านวันนี้ ได้ตัวเลข8ตัวเดียวนะครับสำหรับสูตรนี้ดับหลักร้อยบน มาดูที่ดับหลัก10บนฝังดินนะครับงวดก่อนนี้สูตรนี้ให้0ดับผ่าน วันนี้ให้ตัวเลข1นะครับดับ10บนฝังดิน มาต่อกันที่ดับหลักร้อยฝังดินสูตรนี้กันบ้างครับ งวดก่อนให้2ดับผ่านวันนี้ดับหลักร้อยฝังดิน สูตรนี้ให้ดับเลข3มาดูดับหลัก10หลักหน่วยบนว่านนเรศวรนะครับ งวด16 พฤษภาคม 66ครับ เฉพาะ10หน่วยบนนะครับว่านนเรศวรสูตรนี้ให้ดับเลข0มาดูที่ดับ หลัก10หลักหน่วยบนสูตรนี้กันบ้างครับ ให้ดับเลข9นะครับ มาต่อที่ชุดนี้ครับของแอดจิรนันท์นะครับดับหลักร้อยกับดับหลัก10บน งวดก่อนดับหลักร้อย6ผ่านนะครับดับ หลัก10ดับเลข2ก็ผ่านครับงวดนี้สูตรนี้ดับหลักร้อยดับเลข2ดับหลัก10ดับเลข1มาดูดับหลัก10บนหลวงปู่ชัยกันบ้างครับ เฉพาะหลัก10บนนะครับสูตรนี้หลวงปู่ชัยดับเลข1มาดูแนวทางกันต่อกับของหลวงปู่ชัยนะครับสูตรนี้ให้ดับล่างนะครับตัวเดียวครับดับล่าง10หน่วยล่างครับดับเลข3มาต่อกันที่ดับหลักหน่วยบนดอกชบากันบ้างนะครับ งวดก่อนนี้ให้6ดับหลักหน่วยบนผ่านนะครับงวดนี้ ดับหลักหน่วยบนดอกชบาของป้าแมวนะครับให้เลข4ดับ ต่อกันที่ดับหลัก10หลักแรกพบนะครับของป้าแมวงวดก่อนให้3ดับผ่าน วันนี้ให้ตัวเลข5นะครับดับหลัก10หลักแรกพบ มาต่อที่สูตรดับหลัก10ดอกแก้วนะครับ งวดก่อนให้5ดับผ่านนะวันนี้ให้ตัวเลข7นะครับดับหลัก10มาดูสูตรดับหลัก10หลักหน่วยล่างนะครับของว่านนเรศวร ให้ตัวเลข0นะครับดับ10หน่วยล่าง มาต่อที่แนวทางของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่กันบ้างนะครับชุด รับกินนะครับ ชุดรับกินบนครับมี 00 01 02 03 04 05 06 07 08 และก็ 09 ส่วนชุดรับกินล่างนะครับมี 40 41 42 43 44 45 46 47 48 และก็ มาดูสูตรนี้ของแอดจิรนันท์กันบ้างนะครับ ดับหลัก10บน งวดก่อนสูตรนี้ให้3ดับผ่านนะงวดนี้ให้6นะครับดับหลัก10บน มาดูดับหลัก10บนสูตรนี้ นะครับของแอดจิรนันท์789นะครับงวดก่อนให้5ดับผ่านนะครับวันนี้ให้ตัวเลข9นะครับดับหลัก10บน มาดูดับขาดบนพี่ใหญ่กันบ้างนะครับ ตัวเลขตัวเดียวนะครับดับขาดบนเลยของพี่ใหญ่นะครับให้ตัวเลข3ดับ มาดูที่แนวทางของแอดชนะพลสูตรนี้กันบ้างนะครับคู่ท้ายบนไม่น่ามานะครับเป็นเลข แต้มรวมนะครับ2ตัวท้ายเลยนะครับ งวดที่แล้วนี่แต้ม4นะครับคู่ดับกอให้มาก็ผ่านนะครับงวดนี้คู่ท้ายบนไม่น่ามานะครับแต้มรวม8ครับคู่ดับก็จะมี 0 8 8 0 1 7 7 1 2 6 6 2 3 5 5 3 4 4 และก็99มาปิดท้ายคลิปนี้ครับกับแนวทางของแอดชนะพลนะครับชุดเลขไม่น่ามาบนนะครับ งวดที่ผ่านมานี่ให้5นะครับไม่น่ามา110หน่วยบนก็ผ่านนะครับวันนี้แอดชนะพลให้เลขไม่น่ามาบนครับ110หน่วยบนไม่น่ามาให้ตัวเลข9นะไม่น่ามา ก็เนี่ยครับเป็นผลงานชุดตัวเลขดับบนดับล่างสายแข็ง EP2 นำมาฝากท่านผู้ชม FC แฟนช่องนะครับนำไปพิจารณาชอบเจ้าไหนติดตามเจ้าไหนอยู่ก็ ลองนำไปพิจารณาดูครับ หากเจ้าไหนยังไม่ได้ลงนะครับท่านผู้ชมก็ คอมเมนต์ด้านล่างมานะครับถ้า หาเจอนะครับก็จะลงให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ